สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่น่าสนใจมากๆนะคะ จากคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดเลยค่ะ เรื่องโครงการรับจำนำข้าว แล้วก็ความรับผิดของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ
ครับผมเราจะใช้ข้อมูลจากสรุปข้อเท็จจริงในตัวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ประชุมใหญ่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจกันค่ะว่าทำไมศาลถึงมองว่าการกระทำของท่านเนี่ยเป็นการประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงจนเป็นการกระทำละเมิดไป
ครับมาลองแกะรอยเหตุผลของศาลกันดูนะครับ
เริ่มกันที่ภาพรวมก่อนนะคะ ตอนนั้นเนี่ยคณะรัฐมนตรีอนุมัติ 4 โครงการรับจำนำข้าว
ครับ
แล้วอดีตนายกเองก็ตั้งกขช.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติขึ้นมา โดยท่านเป็นประธานเองเลย
ก็คือมีอำนาจเต็มที่ในการติดตามกำกับดูแลโครงการนี้โดยตรง
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังมีการตั้งคณะอนุกรรมการย่อยๆ ลงไปอีกหลายชุดเลยนะคะ
ใช่ครับมีทั้งอนุดูแลการรับจำนำอนุดูเรื่องระบายข้าวอนุตรวจสอบติดตามอนุปิดบัญชีคือดูเหมือนโครงสร้างมันครบนะ
นี้ค่ะ คือแม้จะมีกลไกพวกนี้แล้วเนี่ย กลับมีสัญญาณเตือนดัง ๆ มาจากองค์กรตรวจสอบหลักเลย
อย่างสตงใช่ไหมครับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
ใช่ค่ะ สตงนี่ส่งหนังสือเตือนมาหลายรอบมาก ๆ เลยนะคะ
ครับสตงเขาชี้ไปที่ไหนบ้างครับ
เขาชี้ไปหลายจุดเลยค่ะ ทั้งความไม่โปร่งใส ความเสี่ยงเรื่องงบประมาณ แล้วก็ที่สำคัญคือการทุจริตในทางปฏิบัติ แบบว่า
โอ้พวกโกงความชื้นโกงน้ำหนักอะไรพวกนั้น
ใช่ค่ะสวมสิทธิ์ข้าวบ้าง เอาข้าวคุณภาพต่ำมาเวียนเทียนบ้างอะไรแบบนี้
และสตงเสนอไว้ยังไงครับตอนนั้น
ข้อเสนอเขาก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ให้คุมเข้ม ให้ตรวจสอบจริงจัง จนสุดท้ายเนี่ยเสนอให้ทบทวนหรือกระทั่งยุติโครงการไปเลย เพราะเห็นว่าความเสียหายมันเยอะขาดทุนมหาศาล
ก็ถือว่าเตือนแรงเหมือนกันนะครับ
ไม่ใช่แค่สตงนะคะ อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือปปช สำนักงานปปชเนี่ยก็ส่งหนังสือเตือนมาหลายครั้งเหมือนกัน
ครับปปชว่าไงบ้างครับ
เขาก็อ้างอิงบทเรียนเก่าๆนะคะ ชี้ปัญหาเดิมๆเลย เรื่องบิดเบือนกลไกตลาด งบประมาณที่บานปลาย คุณภาพข้าวที่อาจจะแย่ลง แล้วก็เรื่องการเอื้อประโยชน์ให้คนบางกลุ่ม
แล้วข้อเสนอของปปชต่างจากสตงไหมครับ
ตอนแรกเนี่ยปปชเสนอคล้ายๆกันคือเสนอแรงเหมือนกันให้ยกเลิกโครงการจำนำไปเลย แล้วเปลี่ยนไปใช้ระบบประกันความเสี่ยงแทน
อ๋อเหรอคะ
ครับ แต่ต่อมาเหมือนจะปรับท่าทีลงนิดหน่อยก็คือแนะให้ปรับราคารับจำนำให้มันใกล้เคียงตลาดมากขึ้น ลดต้นทุนให้เกษตรกร แล้วก็ต้องลงโทษคนทุจริตจริงจังนะ แล้วก็เร่งระบายข้าวที่มีอยู่ในสต็อกอย่างเป็นระบบ
อืม คือมีทั้งกลไกภายในที่ตั้งขึ้น มีทั้งคำเตือนจากองค์กรตรวจสอบภายนอกที่ชัดเจนมากๆขนาดนี้ แล้วศาลท่านเอาประเด็นพวกนี้มาพิจารณายังไงคะ เชื่อมโยงกันยังไง
ค่ะศาลก็มองไปที่อำนาจหน้าที่โดยตรงเลยของอดีตนายกนะคะ ทั้งตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน แล้วก็ในฐานะประธานขขชด้วย
ซึ่งมีอำนาจสั่งการสอบสวนยับยั้งอะไรได้หมด ถูกต้องครับ มีอำนาจเต็มที่ในการสั่ง สอบสวน หรือถ้าเห็นว่ามันไม่ถูกต้องเนี่ยก็สั่งให้ยับยั้งหรือแก้ไขได้
แล้วประเด็นสำคัญคือท่านรับรู้ปัญหาเหล่านี้ไหมคะศาลว่ายังไง มีหลักฐานชัดไหมว่าเรื่องมันไปถึงท่านจริงๆ
อ๋อ อันนี้ศาลชี้ชัดเลยครับว่าท่านรับทราบแน่นอน คือมีทั้งรายงานของสตง ปปช ที่ส่งเป็นทางการถึงตัวท่านเลย แล้วก็ยังมีการอภิปรายในสภาอีก สื่อมวลชนก็นำเสนอข่าวต่อเนื่อง
ค่ะ
คือถือว่าข้อมูล ข้อทักท้วง ข้อเสนอแนะเนี่ย มันไปถึงผู้มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดแล้ว
อ๋อ พอรับทราบแล้วจุดที่ศาลรอบชี้ว่าเป็นปัญหาจริงๆ คือสิ่งที่เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นหลังจากนั้น
ใช่เลยครับ ตรงประเด็นนั้นเลย ศาลเห็นว่าแม้จะรับทราบปัญหาอย่างชัดเจนแล้ว และตัวเองก็มีอำนาจเต็มที่อยู่ในมือแล้วด้วย แต่กลับไม่ได้สั่งการอย่างจริงจัง ให้คณะอนุกรรมการต่างๆ ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยไปตรวจสอบข้อเท็จจริง หรือไปหาทางแก้ไข แล้วมารายงานผลให้ทราบเพื่อสั่งการต่อ
คือไม่ได้ตามงานว่างั้นนะคะ
ประมาณนั้นครับ ไม่ได้ติดตามผลการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการเหล่านั้นอย่างใกล้ชิดเพียงพอ คือตั้งแล้วแต่เหมือนไม่ได้ตามจี้หรือตามผลอย่างที่ควรจะเป็น
หมายความว่าแค่มีโครงสร้างมีคณะทำงานมันยังไม่พอศาลมองว่าผู้นำสูงสุดต้องลงมาดูมาตามผลด้วย
ศาลมองในทำนองนั้นครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมีคำเตือนอย่างเป็นทางการจากองค์กรตรวจสอบหลักของรัฐอย่างสตงและปปช ซึ่งเขาชี้ให้เห็นถึงความเสียหายที่มันเกิดขึ้นแล้ว และมีแนวโน้มจะเสียหายมากขึ้นอีก การไม่นำพา ไม่สนใจ หรือไม่สั่งการตรวจสอบยับยั้งให้ทันท่วงทีเนี่ยศาลถือว่าเป็นการปล่อยปละละเลย
อ๋อคำว่าปล่อยปละละเลยนี่เองที่เป็นหัวใจสำคัญ
ใช่ครับ และการปล่อยปละละเลยในระดับนี้แหละครับ ที่ศาลตีความต่อไปว่า มันคือการกระทำโดยประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง
ซึ่งต่างจากประมาทเลินเล่อธรรมดา
ต่างกันครับ ประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเนี่ย คือมันหมายถึงการขาดความระมัดระวังในระดับที่สูงมาก ผิดวิสัยของผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่รับผิดชอบขนาดนั้นควรจะต้องมี โดยเฉพาะเมื่อมีคำเตือนอย่างชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วด้วย
ค่ะ
ศาลมองว่าการไม่ใช้อำนาจหน้าที่ทั้งที่มีอยู่ เพื่อป้องกันหรือระงับความเสียหายเนี่ย มันเท่ากับการเปิดช่อง เปิดโอกาสให้เกิดการทุจริต หรือความเสียหายในระดับปฏิบัติการได้ง่ายขึ้น
แล้วการกระทำแบบนี้ก็เลยเข้าข่ายเป็นการกระทำละเมิดตามกฎหมายแพ่ง
ถูกต้องครับ เข้าข่ายเป็นการกระทำละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 420 ซึ่งเป็นหลักทั่วไปเลยว่าด้วยความรับผิดทางละเมิด เมื่อมีการกระทำใด ๆ ที่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่น โดยจงใจหรือประมาทเลินเล่อ
เข้าใจชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ สรุปให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือศาลปกครองสูงสุดชี้ว่า การที่อดีตนายก ซึ่งเป็นผู้มีอำนาจกำกับดูแลสูงสุดเนี่ยแม้จะได้รับทราบคำเตือนถึงปัญหาและความเสียหายต่างๆ จากทั้งสตงและปปชแล้วเนี่ยแต่กลับไม่ได้ใช้อำนาจสั่งการหรือติดตามตรวจสอบแก้ไขอย่างจริงจังเพียงพอ จนปล่อยให้ความเสียหายมันเกิดขึ้นต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้แหละค่ะที่ศาลมองว่าเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงและต้องรับผิดทางละเมิด
ครับผม เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจและสำคัญมากจริง ๆ ครับ ซึ่งมันก็ชวนให้เราคิดต่อนะครับว่า เออ เราได้บทเรียนอะไรบ้างจากเรื่องนี้ เกี่ยวกับเรื่องความท้าทายในการออกแบบนโยบายสาธารณะใหญ่ ๆ การกำกับดูแลแล้วก็ประสิทธิภาพของกลไกตรวจสอบถ่วงดุลที่เรามีอยู่
ใช่ค่ะ ทำยังไงให้คำเตือนจากหน่วยงานตรวจสอบเหล่านี้มันไม่กลายเป็นแค่กระดาษหรือรายงานที่ถูกวางไว้เฉย
ครับทำยังไงให้มันนำไปสู่การปฏิบัติจริง เพื่อป้องกันความเสียหายได้ทันท่วงทีจริง ๆ ก็น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ให้เราขบคิดกันต่อไปได้นะครับ